ข้ากูอยู่เนี่ยมดวันมึ่วันเนี่ยตะเกียกตะกายอยู่นี่แหละไปไหนก็บอไปกูจะอ่านหนังสือก็จะท่องหนังสือก็บอสะดวกมันตะปีนกันอยู่นี่แหละท่องหนังสือก็ท่องมาได้เอาไปกูจะท่องปฏิโมกูจะท่องหนังสือมันเกียดตะกายมาขวางกันอยู่นี่มองหน้าอีกมองหน้าอีก บอกให้ไปก็บอกไปทำไมมีทำไมมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรมือมึงทำไมมาเตาะแต่ปากกูนี่มึงอะหันมีปัญหาอะไรเลยเนี่ยกูให้มึงนอนบนตักกูก็นมันก็ดีเติมแล้วมึงจะมาตะเกยียดจะกายขึ้นมาบนหัวกูอีกหรือเดี๋ยวอยู่เฉยๆกูจะท่อหนังสือ มันจ้องเต่าป่ากูนี่แหละมันปันปันมีปัญหาอะไรดูดิหึกูไปจับขว้างออกไปกระบุน,นบหัวเลยนี่มาขวางกูนิดย่างร้อยปเปอร์เซ็นเลยมึงเนี่ยขวางแบบให้กูอ่านหนังสือไ่้ให้กูท่องหนังสืออย่างเงี้ยอะไรนักหนาฮะเอ๊ ทะเจอะทะยานไม่เขาเรื่องเลยเนี่ยกิเลสแมวอะ่ะอุปทานแมวกิเลสแมวอะ่ะนอนหน้าตักแค่นี้กับพอแรงอลไยังเะียเกียกจะกลายขึ้นมาบนปากบนหน้าบนไปหน้าพระบนหัวไหลบนหัวพระกิเลสอุปทานแมวให้นอนในตักนี่ก็บ,บุญหัวแล้วท่องหนังสือก็ท่อง,องก็งได้ โยนออกไปแล้วก็วิ่งเข้ามาคือเก่ามีอย่างเดียวก็ยังไม่ได้ย้ายที่แค่นี้นึงนี่ยย้ายที่เป็นนั่งาหาที่อื่นเออสุนาตุเมพันเตสังอโคอาชุปสัทโธปนารโสยติทั้งกตปตะการังทั้งอโปสัทั้งกริยปติโมขังอดิสัยะ กิงตังก็ทับกิจังบริสุทธิ์ดสมโตอารโรจจตปิมุังอุทิสิสามิตังสภเวสันตาสาธุกังสุโนมามสิรอมยะสัสยาปิสุอวิกรยาสันติยาปริยตุเนหิปวตพังตุนหิปวนโกปนายะสมตาริสุทธาติเวติสัมยทโคปานาปเจกาปะสวะยกรานหตีเอวามีวังเอวารูปยาปริสายยาวตาริยานุสาวิตังหิโยปนาปิภูยาวัตาริยนุสาวมณีสาระมนสันติปะติวิกิรญาสัมปะชัน เพราะว่าตัตตสมัสราสาระมณีนภณีนวิสุทธเปเคนสันติอปติอวิกาตอวิกาตภาวิกตาหีธาภาตุโหตินิธานุเทโสนิติตตตัตระมิจตารวปราชิกาธรรมาวเดสังอาคันติโยปนาปิภุปิโกนังสิขาสาชีวะสมาปันโนสิกังอปัจจคายักทุปะระยังนาวิกตาวามิตุนังธรรมังกดิเสวยญอันดมสติรัตเิราชนกระดายปิปราชิโกโหติสังกัสโยปนาติโกขามาวะอรัญวะาทินังทายาสังฆะตังอาทิ เยเยยาเทายาเทาดูเปียธินาทาเนราชาโนโจรังเทตวะหะในยมพันธ์ทายงวาปภาเฉวมวจรสีภารสีมรโฟสิเทนุสิติตถาดูปังปิโคอธินังอธิยะมโนยัามปิปารสิโกโคติสัมกสโสโยปานาปิโคโยปานาปิโคสันจิตจามนุสาวีคังชีวิตาวโลกไปยาสัทธาระกังวะสัพเรเยสยะมรณะวันังวาตัมวันยาเมลานาจวาสมาตเปยะ อัมโพปุริสักขิงตุหิมินัปปะกะนะตุชีวิตเตมะตังเตชีวิตาสัยยะติอิติจิตตะมโนจิตตาตังกะปะวะณีกะปะริยะเยนะมะละนะวะนังวาตังวะนัยยะมะละนะยะวะสมาทัปปะยะอะยังวิปะระสิโกโหติอะสังกะโส ara maraya yana ta senang samut ha jara jari iti cara mi iti pesa mi iti tato apa lainya sama yena sama nuka yemen wa asa menuka yemen wa apa noi suta peko e wang wata ya wak awuso apa jang mi apa sam pesa mi tu chang mu sa wila piti adi mana ayam pi para ciko ho tia tang wato uti tako aja uti tako aja sambo cetaro para cika tama wuri sang uti tako para cika ye sang uti อุทิ tha โคอายสัมมโตจตารูปราชิกาธรรมาเยสังอุทิ tha โคอายสัมมเตอุทิ tha โคอุทิ tha โคอายสัมมโตจตารูปราชิกาธรรมาธรรมาเยสังอุทิ tha โคอุทิ tha โคอุทิ tha โคราชิโกธรรมาอุทิ tha โคอายสัมมโตอุทิ tha โคอายสัมมโตจตารูปราชิกาเยสัง อุทิ tha โคอายะสมันโตจัตตารูอุทิ tha โคอายะสมันโตอุทิ tha โคอายะสมันโตอุทิ tha โคอายะสมันโตจัตตารูปราชิกาธรรมมาธรรมาเยตังพิกุอัญจตระอายะสมันโตจัตตารูปราชิกาธรรมาเยตังพิกุอัญจตระอายะสมันโตอุทิ tha โคอายะสมราชิกาธรรมมา อุดทิฏฐาโขอายสัมโรจตารุปราชิกาธรรมาราชิกาธรรมาเยตยีตังยีตังพิกขุอัญจตัง อุทิ t าโคอายะสัมโดจัตตารปราชิกาธรมมาเยสังเยสังพิุอัญยตรงวาพิุอุทิ t h โคอายะสัมโดจตารปราชิกาธรมมาเยสังพิคุอัญยตรงวาอันยตระวะอปชตวนาราภติพิคุหิสติอัญยตรงวาอัญยตรวะอปชตวตวนาตินารรติการติพิกาุหิ นราัติพิโคหิสัตถิงสังวาสังอัญจัตรางวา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 อัญจตรางวะอัญจตราวะอพจิตวานราพตินราพติอาพจิตวาอัญจัตรางวาอัญจัตรางวะอัญจัตรางวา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  anjat terangwa wah anjat terang wah apa cito wah narapati narapati anjat terang apa cito apa cito